นี่เราจะมาดูปีกนกของพวกตระกูล CLA กับ A-Class GLA นะครับ ก็นี้ก็จะหน้าตาของปีกนกที่มีความเสียหายครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วปีกนกเนี่ยอายุการใช้งานเขามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของคนผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็แต่ยางของเขาอ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ หกปีห้าปีเนี่ย ก็จะเริ่มแข็งละ แข็ง แข็งแล้วก็จะแตกฉีกนะครับ รถก็สังเกตไม่ยากก็ เวลาเราลงหลุมอ่ะ หรือว่าสันอะไรอ่ะ เขาจะไม่ซับแรงเลย มันจะตึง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 เลย แต่พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย พอยางมันเริ่มนิ่ม ยางตัวใหม่ มันไม่ตาย มันก็จะ support แรงได้ ไอ้ที่เราดังตึงตึงก็จะไม่ดังละ เวลาลงหลุมเล็กๆ ร่องถนน มันจะดังดุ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 แต่ถ้าเกิดว่ามันเสียมันตึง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 กุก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 เหมือนแบบม้าควบเลยกรุบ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 เลย ก็ อันนี้นะครับ เราให้ช่างเขาส่องดูก่อนก็ได้ก่อนเราจะเปลี่ยนอะ โดยส่วนใหญ่ก็ ห้าหมื่นโล หรือว่ารถห้าปีขึ้นไปอ่ะ ก็ควรไล่เช็คได้ละ ถึงเวลาของมันละ นี่คือเห็นไหมครับว่าข้างซ้ายครับ ยางขาด ถ้าเห็นว่ามีฉีกขาดร้าวเนี่ย เปลี่ยนเลย นี่อีกตัว ก็จะมีบูทยางด้านหน้าด้านหลัง ส่วนอันนี้จะเป็นลูกหมากปลายแหลกเขา ไอ้ลูกหมากปลายปีกนก ก็อันนี้จริงๆยังดีอยู่ แต่มันไม่ไหวเพราะว่าตัวบูทข้างในพังหมดแล้ว อันนี้คือข้างขวา ก็ไปด้วยกันเนี่ย แต่ข้างนี้ยังดูดีกว่า แต่ก็มันก็หมดสภาพแล้วมันแข็งแล้ว มันขาดแล้ว มันซับแรงฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน บูทเขาก็เสียละ ก็ ทั่วไปก็ประมาณนี้ ถ้าตรงนี้ขาดนี่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ปีกนกของรถเบนซ์ GLA CLA ค้านี่เขาไม่มีซ่อมนะ เท่าที่ผมรู้อะ เพราะว่าตัวลูกหมากปีกนกเนี่ยมันถอดไม่ได้ หรืออาจจะมีร้านทำนะ แต่ผมไม่แน่ใจ แต่เอาสบายใจก็เปลี่ยนทั้งปีกเลย แล้วประมาณก็หมื่น หมื่นต้นๆนะ ก็ยกปีกไปเลย ใช้ได้อีก ห้าปี หรือว่า ห้าหมื่นโล ว่ากันอีกที สบายใจ โอเค ขอบคุณครับ